อ๋อจ้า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 
โทรบอกให้เขามารับหน่อยเด้อ
จ้าเดี๋ยวจะบอกให้ ฮะนี่ยังก็ โอ้ยมันไม่มีของกินค่ะมีแต่อะไร <laughs> ถ้าเป็นของกินก็กินได้เลยถ้าเขาไม่มารับเพราะเดี๋ยวมันจะเสีย เออ มีอะไรนะนี่ มี เครื่องวัดความดันนะคะของน้องชายนะคะ จ้า ฝากของไปให้น้องชายนะคะของคุณอะไรนะ ของคุณสมรนะคะแล้วก็เป็นเสื้อผ้าของพี่วารีนะคะเอาไปให้ลูกนะคะให้เอสวิวเอสเตอร์แล้วก็ลูกชายนะคะที่บ้านลูกหลานเนาะแล้วก็ อะไร เสื้อผ้านั่นแหละค่ะก็แบ่งให้ลูกๆแล้วก็พ่อบ้าน
กินข้าวก่อน
สองตัวที่คุณวารีแจกเมื่อวานนี้ก็เลย เห็นไม่มีเสื้อผ้าสวยๆใส่ก็เลยฝากไปให้พ่อบ้านนะคะจะได้ ไปวัดไปทำบุญกับเขา
เอามากินด้วยกัน
จะได้มีเสื้อผ้าสวยๆใส่
มามา
แล้ว
ที่แม่ดาเลือกเมื่อวานนี้แหละค่ะ
ล้างมือแล้วกินข้าวก่อนจะได้มีแรง
ของแม่ดาก็มีเยอะนะคะที่ FC สนับสนุน
ก่อนลูก
เสื้อผ้าร้านแม่คำใสมาหรือว่าเสื้อผ้าของมนโอมนะคะเนาะ
เดี๋ยวค่อยระบายกินข้าวก่อนลูก
กินข้าว
โอ้
กินไข่แดงหรือไข่ขาว
วันนี้ชุดสวยจังเลยมินน้อย
อันนี้ไข่ขาวหรือไข่แดง
ขอบคุณนะคะพี่วารีอุ้ยพอเอ่ยถึงก็มาทันทีเลยนะคะ
ไข่แดงนะงั้นซื้อเอาไข่ขาวนะ โอเค
กราบขอบพระคุณ
ให้น้องกินข้าว
กราบขอบพระคุณคุณพี่วารีมากๆนะคะ
ตกลงกันตามนี้
อ้าวไปแล้วลุงพันธุ์ไปส่งนักเรียนแล้วนะคะ
เอาข้าวกี่เม็ด เอาข้าว4 เม็ด โอเค
วันนี้ลุงพันธุ์ไปส่งนักเรียนนะคะ
ตรงนี้เหรอโอเคข้าว4 เม็ดนะ
รายต่อไปก็
โอ้ยข้าว 4 เม็ด
เนาะ ไปส่งนักเรียนมินน้อยกินข้าวอุ้ยน่ารักจังเลยนะคะ
ต่อไปก็หนูนะคะ
พี่เขาไปหมดแล้ว
โอเค
ขอบคุณคุณพี่วารีมากๆนะคะที่สนับสนุนเสื้อผ้ามาแล้วก็ครีม
ข้าว4 เม็ดนะ ตามนี้นะ
เก่งจังเลย
ของผลิตภัณฑ์ของมนโอมนะคะทุกๆอย่างเนาะ
เก่งมากๆเลย
แม่ดาก็
เก่งจังค่ะ
ให้เสือกินตรงไหนให้เสือกินตรงไหนอ่ะ
คิดถึงพ่อบ้านนะคะเห็นเสื้อผ้า
เดี๋ยวกินไข่ขาว
ตรงนี้อีกเหรอ
สวยๆแบบเป็นสไตล์ของ
ตรง
ให้เสือกิน
ผู้ชายเนาะ
ที่มีน้ำซอสตรง
ตรงไหนอ่ะ
ก็เลยฝากไปให้พ่อ
ที่มีน้ำซอส
อ๋อที่มีน้ำซอสเหรอ
บ้านสองตัวนะคะ
อ๋อใส่น้ำซอสนิดนึง
ใส่แล้วน้ำซอสใส่แล้ว
เขาชอบใส่ซอสนิดนึง
ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้เอาข้าวกี่เม็ดครับนี่ข้าวกี่เม็ด
โอ้ย เบดาอยากเลยเบดาหิวข้าว
อ๋ออันนี้ก็เอาข้าวเหรอ
เออมันโอ้
ไม่มีข้าวไม่มีข้าวเว้ย
โอ
โอ้ยเบดาหิว้ข้าว
เก่ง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 
สองแล้วสองแล้วเอาเท่าไหร่ดีเอา5ไหม
เลย
เก่ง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 
โอเค
เบดาหิวข้าวเลยค่ะ
ก่อนไปบ้าน
หิวตามเลย
คุณ
ไม่ให้
วารีโลเชน
โอ้ป้าที่บ้าน
ป้าไทยบ้านป้าไทยบ้านแก่แล้วไม่ต้องกินเนาะ
นาวเออร์ ออสเตรียกรุงเวียนนานะคะ
เราให้แต่เด็กๆกิน
ป้าดา ฝาก
ใครกินอะไรเนี่ย
ไข่ดาว
ไข่ดาวอ่ะไข่ดาวปลอมไม่กินกินไข่ดาวจริง
ป้าดาฝาก ไม่
มันเป็นขนมไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
อ๋อปากไม่แดงเลยค่ะวันนี้
เออมันเป็นขนม
มันเป็นขนมอ่ะ
อ๋อ วันนี้ปากไม่แดงนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเติมใหม่ได้ค่ะ
เออ
ขอบคุณนะคะคุณพี่วารี
อ่ะ
อันนี้ของปลอมเหรอ
ต่อไปอันที่สามแล้วอันที่สามแล้ว
จะเรียกพี่หรือว่าจะเรียกอะไรดีเนาะเรียกคุณดีกว่าเนาะเพราะว่าอาจจะอายุน้อยกว่าแม่
อันที่สาม
เก่งจัง
ดาก็ได้นะคะ
โอ
คุณวิไลนะคะ
้ สุดยอดเลยตรงนี้อีกเหรอ
ลุงช่างคนขยันและเพื่อนๆมุงหลังคาจนดึก
แล้วเสือจะได้กินไหมเนี่ย มินกินหมดเลยเหรอ เสือจะได้กินไหมเนี่ยต้องให้
หรือไม่
อุ้ยเสือไม่ต้องกินให้มินน้อยกิน
เบะพีเจียวมาให้เสืออันหนึ่งนะเปล่า
ทีหนึ่ง
เลย ให้มินน้อยกิน
เดี๋ยวให้เบะพีทำให้เสืออันหนึ่งเนาะ
ไม่ที่หนึ่ง
ไม่จ่อยใช่ไหมเรียกไม่จ่อยใช่ไหม
ไปถึงไหน
ไม่จ่อยไม่จ่อย
เพราะเสือหิวแล้วเนี่ยน้ำลายไหลแล้วเนี่ยอยากกินเนี่ย
แล้ว ฮ่าฮ่านะคะ แม่ออฟ
เสือหิวข้าวแล้วเอ้าเอ้า
แม่ออฟแม่ออฟ
เสือหิวแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้
โอ้สี่แล้ว
เก่งจังเลยนะคะ
สี่คำแล้ว
ขอบคุณนะคะคุณพี่วารีนะคะ
เก่งมากเลย
ตรงไหนอีก
คุณวาสนานะ
ตรงนี้
โอเ
คะคุณวารี
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
ค
โรเซนนาวเออร์นะคะ
เอาตรงนี้
เสือ
นิสกุล
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
ฮะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณสวัสดิ์นะคะคุณภาษา
สำเร็จสำเร็จ
คุณ
เพราะว่าน้องจะได้
โห
จิ
รอง
อันนี้ใหญ่จังอ่ะ
รนันท์นะคะขอบคุณนะคะคุณจิรนันท์
ป๊าดอันนี้คำใหญ่
คุณวา
โอ้
ว้าว
ข้อความ ขอความ
เก่งมาก
สุดยอด
กรุณา FC ทุก
เลย
เดี๋ยวน้ำ
ท่าน
กันนะลูกนะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์
เอาน้ำมาให้มินน้อยหน่อยดิ
กดกระดิ่งเพื่อเตือนเพื่อ
นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวนมเปรี้ยว
เป็นกำลังใจช่อง
นมเปรี้ยวมานมเปรี้ยว
ได้5 คำวันนี้
ป้าดาด้วยนะคะ
โอ้ห้าคำแล้ว
ป้าดาจะได้มีรายได้จาก
ครั้งแรกในรอบเดือน ครั้งแรกในรอบเดือนที่แอดมินน้อยกินข้าวได้5 คำนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
อะไรเนาะขอให้ FC ทุกท่านอยู่ในช่องป้าดา4
เหลือเชื่อนะ
นาที 5 นาทีด้วยนะคะขอขอบคุณค่ะ
ไว้รอนะ
กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอน้ำก่อนนะลูกเดี๋ยวเราซื้อไว้
ป่ะเดี๋ยวเราไปวัดกันนะคะ FC แม่ดาเตรียมพร้อมแล้วนะคะมี เนี่ย ก็
มัน
ปลากระป๋องนะคะ
น้ำเปล่า
ที่ FC ส่งมานะคะคุณจิรนันท์เนาะแล้วก็เป็นขนมของพี่วาลีนะคะ
เก่งมากเลยวันนี้มีน้อยเก่งที่สุดในโลกเลย
เราก็เอากับข้าวนี่แหละค่ะข้าวเหนียวก็เอามาจากบ้านเนาะ
มาดูที่ให้เสือกินตรงไหนเสือหิวแล้วเนี่ยยังไม่บอกเลยเนี่ยทางไหนเสือกินได้อ่ะ
ไปวัดกันค่ะ ส่วนแม่คำสายคงจะไปก่อนแล้วนะคะเนาะ
ตรงไหนคะ